สวัสดีครับ ผมศักรินทร์ ภาเสโรนะครับ หรือเรียกชื่อว่า ท๊อป SPT Racing นะครับสำหรับ SPT Racing นะครับ เราเป็นสำนักแต่งนะครับ ศูนย์ แต่งรถครบวงจรนะครับ มีล้อยาง มีโช้ค มีเบรก มีท่อ มีชุดสตาร์ทนะครับ สปริงนะครับ และคอยให้คำแนะนำ คำปรึกษากับลูกค้าอย่างดีนะครับ ทั้งแนวการแต่งรถยนต์ เก๋ง กระบะ SUV PPV หรือออฟโรดสายซิ่งครับ ก็เป็นว่ารับจบหมดเลยครับ ที่นี่ที่เดียวครับ มีครบ สำหรับบริเวณที่ตั้งนะครับของร้าน SPT Racing เรานะครับ อยู่ถนนกาญจนวนิชนะครับ ตั้งอยู่หน้าปากซอย 9 นะครับ เยื้องกับโรงเรียนค่ายเสนารงค์นะครับ และครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้รับเกียรติจากบริษัทโตโยต้าสงขลานะครับ ให้ไปร่วมงาน Racing Mania นะครับที่บางแสนนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นงานรวมพลคนแต่งซิ่งนะครับสำหรับชาว โตโยต้ารีโวนะครับ สำหรับสมรรถนะนะครับของ Hilux REVO GR Sport นะครับรุ่น Low Floor นะครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับคือเครื่องยนต์นะครับที่อัพมาใหม่นะครับ 2.8 ลิตรนะครับและแรงม้าที่ให้มาครับแบบจุใจครับและแรง torque 500 นิวตันเมตรนะครับหน้าตานะครับโฉบเฉี่ยวนะครับมีชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับกระจังหน้าตัวใหม่เป็น GR Sport นะครับแล้วก็ล้อแล้วก็คาลิปเปอร์เบรกแล้วก็ลวดลายของสติกเกอร์และที่ชอบอีกอย่างนะครับภายในรถเบาะ GR Sport ทรงดูสปอร์ตนะครับเท่แล้วก็เป็นหนัง suede นะครับก็ให้อารมณ์นิ่มๆสบายนะครับแล้วก็มีความสปอร์ตในตัวขับขี่แบบสบายนุ่มนวลด้วยชุดเกียร์ออโต้นะครับแรงด้วยขับสบายด้วยนะครับแล้วช่วงล่างนะครับที่ทางโตโยต้าได้จัดปรับจูนมาใหม่นะครับเตี้ยลง 20 มิลลิเมตรนะครับให้อาการที่ว่าหนึบขึ้นทรงตัวดีขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์สายซิ่งครับ ปัจจุบันนะครับได้รับเกียรติจากบริษัทโตโยต้าสงขลานะครับให้เป็น KOL นะครับของทางบริษัท